สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันผักกาดกิติภาเพชรเกิดค่ะ
ดิฉันกิ๊กสมฤทัยรัตนเพชรค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคุยข่าวอบจ
คุยข่าวอบจ
ค่ะ เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ปี 2567 ค่ะ
ค่ะ แล้วกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ ในวันพุธช่วงเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ผ่านทางช่องทาง Facebook Live เพจองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ค่ะใกล้กันเข้ามาถึงแล้วนะคะสำหรับการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ น้องกิ๊ก
ในวันอาทิตย์ที่ 12 ธันวาคมนะคะ 2567 นี้ค่ะ
ค่ะ และวันนี้นะคะเราได้นำข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการกิจกรรมของการเลือกตั้งนายกอบจ.อุตรดิตถ์ปี
ค่ะ
2567 นะคะ รวมไปถึงการเตรียมความพร้อมของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก่อนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจ.อุตรดิตถ์มาฝากผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ออกไปใช้สิทธิ์นะคะ แล้วก็เข้าคูหากาเบอร์ที่ใช่นะคะ มาพัฒนาจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรากันค่ะ
ค่ะ และในตอนนี้นะคะต้องเชิญชวนทุกท่านที่รับชมไลฟ์รายการคุยข่าวอบจ.เลือกตั้งนายกอบจ.อุตรดิตถ์ปี 2567 ร่วมกันกดไลค์นะคะ กดแชร์และกดติดตามเพจองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อช่วยการกระจายข้อมูลข่าวสารให้เพื่อนๆใน Facebook ของท่านได้ติดตามข้อมูลข่าวสารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ และการเลือกตั้งนายกอบจ.อุตรดิตถ์ในปีนี้กันค่ะ
ใช่ค่ะพี่ประกาศอบจ.อุตรดิตถ์ของเราเนี่ยก็ยังเป็นฐานะศูนย์ประสานงานนะคะ
ค่ะ
การเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะได้จัดโครงการ
ค่ะ
Big Day คนอุตรดิตถ์โหวตพร้อมใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นนะคะให้ประชาชนเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมการรณรงค์นะคะ ทั้งหมดเนี่ย9อำเภอด้วยกันเลยนะคะ ในจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ซึ่งโครงการดังกล่าวนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้รับทราบได้รับความรู้และเห็นถึงความสำคัญของการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ และเพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ด้วยการไม่ขายสิทธิ์ไม่ขายเสียงรวมถึงไม่ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งด้วยค่ะ
ค่ะซึ่งเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้จัดกิจกรรม Big Day ที่อำเภอทองแสนขันค่ะ เป็นวันแรกนะคะ
ค่ะ
โดยมีท่านนิรชาบัณฑิตชาติค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ได้ให้เกียรตินะคะ มาเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะ พร้อมด้วยท่านกิตติฉัตรนะคะ บุตรศรีในอำเภอทองแสนขันค่ะ ให้รับเกียรตินะคะ ได้รับเกียรติมาเป็นผู้กล่าวรายงานค่ะ และท่านนันทสิทธิ์โพงามรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ แล้วก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
ค่ะและเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะเราได้จัดกิจกรรมกันต่อที่อำเภอตรอนค่ะ
ค่ะ
โดยมีท่านนิรชาบัณฑิตชาติรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นำขบวนเดินรณรงค์นะคะเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งพร้อมด้วยท่านนันทสิทธิ์โพงามนะคะรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะและท่านพยุงกองแสนนะคะปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองรักษาราชการแทนในอำเภอตรอนนะคะตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยรัฐวิสาหกิจนะคะผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะและผู้เข้าร่วมกิจกรรมเข้าร่วมโครงการดังกล่าวด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราเลยมีคลิปบรรยากาศโครงการ Big Day นะคะคนอุตรดิตถ์โหวตพร้อมใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะที่อำเภอทองแสนขัน แล้วก็ที่อำเภอตรอนค่ะ มาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
ค่ะ และนี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศโครงการ Big Day นะคะณอำเภอทองแสนขันและอำเภอตรอนนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้ก็จะมี Big Day อีก 7 อำเภอด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศมารายงานคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยคุณผู้ชมทุกท่านสามารถเข้าไปติดตามภาพบรรยากาศในอำเภอต่างๆนะคะ ได้ทางหน้าเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์กันค่ะ
ค่ะเรามาต่อกันที่การเตรียมความพร้อมนะคะของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะก่อนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์กันค่ะตอนนี้นะคะทุกท่านทุกครัวเรือนเนี่ยก็น่าจะได้รับคู่มือประชาชนนะคะที่ทางศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะได้จัดส่งนะคะไปถึงบ้านของท่านแล้วนะคะสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะคะซึ่งจะมีความรู้ต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะคะทั้งเกี่ยวกับความสำคัญของการปกครองท้องถิ่นนะคะหน้าที่อำนาจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะรวมไปถึงผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้สมัครรับเลือกตั้งและการใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ หรือจะเป็นข้อห้ามการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นที่ควรรู้นะคะ และการมีส่วนร่วมของประชาชนในการเลือกตั้ง ทุกท่านอย่าลืม
เปิดอ่านนะคะเพื่อเราจะได้มีความรู้ก่อนที่เราจะไปเลือกตั้ง
ใช่ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะก่อนออกไปใช้สิทธิ์กันนะคะ
นั่นเอง ใช่เตรียมความพร้อมด้วย ใช่ค่ะพี่ประกาศและในวันพรุ่งนี้ค่ะวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ค่ะก็จะเป็นวันที่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะดำรงตำแหน่งครบวาระกันแล้วนะคะซึ่งเร็วๆนี้เนี่ยก็จะได้มีการรับสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์กันต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะได้เปิดไทม์ไลน์แล้วนะคะการเลือกตั้งกรณีนะคะครบวาระซึ่งจะเปิดรับสมัครนะคะการเลือกตั้งเนี่ยในวันที่ 23 ถึง 27 ธันวาคม 2567 นี้ค่ะและมีการกำหนดเลือกตั้งพร้อมกันทั้งประเทศนะคะในวันที่ 1 นะคะวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะซึ่งเราก็จะนำข้อมูลข่าวสารมานำเสนอกันอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะสำหรับข้อมูลการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ค่ะ และกลับมาที่การเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์กันค่ะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจ.อุตรดิตถ์ปี 2567 กันนะคะ ท่านสามารถบันทึกภาพที่ปรากฏอยู่ในไลฟ์หรือหน้าเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วนำไปสแกน QR Code เพื่อตรวจสอบผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นผ่านระบบออนไลน์ เพียงกรอกเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก ในการค้นหาก็จะพบผลการตรวจสอบค่ะ
ค่ะหรือจะเป็นทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะที่พื้นที่ใกล้เคียงนะคะและอำเภอทุกอำเภอตามที่ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะได้ดำเนินการจัดส่งสื่อประชาสัมพันธ์การตรวจสอบสิทธิ์ไปด้วยนะคะที่ตั้งหน่วยงานหรือทางสื่อออนไลน์ของหน่วยงานก็ได้ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะน้องกิ๊กแล้วก็จะขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะทุกท่านอีกครั้งให้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ในวันอาทิตย์ที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
22 ธันวาคม
22 ใช่ค่ะ
2567 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกานะคะจนถึงเวลา
8นาฬิกา
17 นาฬิกาณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ค่ะ
7 นาฬิกา ใช่ค่ะซึ่งอย่าลืมนะคะนำหลักฐานที่ใช้แสดงตนในการลงคะแนนเลือกตั้งไปด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่านะคะบัตรที่หมดอายุก็สามารถใช้ได้ค่ะหรือจะเป็นบัตรหรือหลักฐานอื่นใดทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้นะคะที่มีรูปถ่ายและเลขประจำตัวประชาชนที่ชัดเจนนะคะด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะและเมื่อถึงวันเลือกตั้งนะคะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านนะคะต้องตรวจสอบรายชื่อและลำดับที่จากบัญชีรายชื่อที่ประกาศไว้หน้าที่เลือกตั้งค่ะ
ค่ะ
แล้วยื่นหลักฐานแสดงตนลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือในบัญชีรายชื่อด้วยนะคะ
ค่ะซึ่งก็จะสามารถใช้ได้ทั้งบัตรประชาชนนะคะบัตรประจำตัวประชาชนนะคะรวมถึงหลักฐานภาพที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่เปิดผ่านแอปพลิเคชันของหน่วยงานของรัฐตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะหรือว่าจะเป็นบัตรหรือหลักฐานที่เป็นทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้นะคะที่มีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัวประชาชนที่ชัดเจนค่ะ
ค่ะ ค่ะตามด้วยรับบัตรเลือกตั้งลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือลงที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้งนะคะรับบัตรเลือกตั้ง1ใบและเข้าคูหาลงคะแนนทำเครื่องหมายกากบาทนะคะลงในช่องทำเครื่องหมายนะคะโดยบัตรเลือกตั้งนายกอบจนะคะเลือกผู้สมัครได้เพียง1คนนะคะหากไม่ต้องการเลือกผู้สมัครผู้ใดให้ทำเครื่องหมายกากบาท
ค่ะ
ในช่องที่ไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดแล้วพับบัตรเลือกตั้งแล้วนำบัตรเลือกตั้งหย่อนใส่ลงในหีบบัตร
ก็เป็นอันเสร็จ
เลือกตั้งด้วยตนเองนะคะก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะน้องกิ๊ก
ใช่ค่ะก็ย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับนะคะผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะได้แก่ผู้สมัครหมายเลข1ค่ะ นายชัยศิริสุภลักษณ์จินดาผู้สมัครหมายเลข2นายโปรยสมบัติค่ะ
และผู้สมัครหมายเลข3นะคะนายสาวิทย์อภิชัยวิสรุตกุลนะคะเลือกคนดีที่โดนใจร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใสกันนะคะ
ค่ะและก่อนหมดเวลานะคะในวันนี้เนี่ยเรามีข่าวมาประชาสัมพันธ์ให้กับหนุ่มสาวชาวจังหวัดอุตรดิตถ์กันค่ะ
ค่ะ
นะคะโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะได้มีการเปิดรับสมัครนางสาวอุตรดิตถ์และขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักประจำปีพ.ศ.
2568 ค่ะ เพื่อคัดเลือกผู้ที่เหมาะสมทางด้านกิริยา มารยาท บุคลิกภาพ ความประพฤติที่ดีนะคะ พร้อมทำหน้าที่เป็นทูตสานสัมพันธ์ และประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ค่ะ โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 26 ธันวาคม 2567 ค่ะ และส่งใบสมัครได้ที่กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เฉพาะวันและเวลาราชการเท่านั้นค่ะ
ค่ะ ซึ่งในส่วนของนางสาวอุตรดิตถ์นะคะ จะต้องมีสัญชาติไทย มีภูมิลำเนาหรือเคยอยู่ในจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ค่ะ
ติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปีนะคะ หรือกำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษาในจังหวัดอุตรดิตถ์ติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี และเพศหญิงโดยกำเนิดนะคะ ซึ่งจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ และไม่เกิน 25 ปีบริบูรณ์ค่ะ หรือกรณีที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีนะคะ ต้องได้รับการยินยอมจากผู้ปกครองค่ะ
ค่ะ และสำหรับขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักนะคะ ก็ต้องมีสัญชาติไทย มีภูมิลำเนาที่เคยอยู่ในจังหวัดอุตรดิตถ์ติดต่อกันมาแล้วนะคะ ไม่น้อยกว่า 1 ปี หรือกำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษาในจังหวัดอุตรดิตถ์ติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปีเช่นกันค่ะ และต้องเป็นเพศชายโดยกำเนิด มีส่วนสูงไม่ต่ำกว่า 165 เซนติเมตรนะคะ และมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ และไม่เกิน 27 ปีบริบูรณ์นะคะ ณ วันที่ 1 มกราคม 2568 ค่ะ
ซึ่งท่านสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระเบียบหรือหลักเกณฑ์การประกวดนะคะ หรือว่าจะดาวน์โหลดใบสมัครนะคะ เพิ่มเติมได้ทางเพจ Facebook และเว็บไซต์องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ อบจ.อุตรดิตถ์ก็ต้องขอเชิญชวนนักเรียนนักศึกษาเยาวชนและประชาชนในจังหวัดอุตรดิตถ์สมัครเข้าร่วมการแข่งขันวงดนตรีชิงแชมป์อบจ.อุตรดิตถ์ PAO Music Award นะคะ 2025 นะคะ ชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศพร้อมเกียรติบัตรและเงินรางวัล 100,000 บาทค่ะ
100,000 บาทเยอะมาก
โดยมีประเภทการแข่งขันดังนี้ค่ะน้องกิ๊ก
ค่ะ ก็ประเภทการแข่งขันค่ะ มีดังนี้ค่ะ ประเภทจำกัดภูมิลำเนาในจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะรุ่นนักเรียนประถมศึกษา
ค่ะ
มัธยมศึกษาหรือเทียบเท่า อายุไม่เกิน 16 ปีนะคะ และประเภทไม่จำกัดภูมิลำเนาค่ะ รุ่นนักเรียนมัธยมศึกษา อุดมศึกษาหรือเทียบเท่าอายุไม่เกิน 20 ปี และรุ่นประชาชนทั่วไปอายุไม่เกิน 25 ปีค่ะ
ค่ะ โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันจันทร์ที่ 9 ธันวาคม 2567 นะคะ ถึงวันพุธที่ 8 มกราคม 2568 เวลา
ค่ะ
18 นาฬิกานะคะ และประกาศผลผู้เข้าสู่ รอบชิงชนะเลิศนะคะ ในวันพฤหัสที่ 16 มกราคม 2568 ค่ะน้องกิ๊ก
ค่ะพี่ประกาศซึ่งท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะ
ค่ะ
โครงการหรือว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ และการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ผ่านช่องทางสื่อออนไลน์ได้นะคะ ทั้ง Facebook เพจองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ค่ะ Facebook อบจ. on Tour ค่ะ
เว็บไซต์องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
TikTok อบจ.อุตรดิตถ์ค่ะ
YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
และศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ ณ ศาลาประชาคมจังหวัดอุตรดิตถ์ หรือติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์ 055-479-991 หรือ 055-479-831 ค่ะ
ค่ะและเบอร์โทร 055411988 อีกเบอร์นะคะ 055414671 ค่ะ ซึ่งท่านสามารถโทรสอบถามข้อมูลนะคะ ที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ทั้ง 4 เบอร์เลยค่ะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะน้องกิ๊กก็หมดเวลาลงแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่นะคะ
น่าเสียดายมาก
ในวันพุธช่วงเวลา
ค่ะ
10 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะเราพบกันใหม่ค่ะกับรายการคุยข่าวอบจ.
คุยข่าวอบจ.
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ การเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ปี 2567 ค่ะ ขอประชาสัมพันธ์อีกรอบนะคะ ทุกท่านอย่าลืมนะคะ ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะคะ
ค่ะ
ของท่านในวันอาทิตย์ที่ 12 ธันวาคม
ค่ะ
2567 ค่ะ
สำหรับวันี้นี้
วันน ค่ะ ก็ขอลากันไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะน้องกิ๊กสวัสดีค่ะ